อยู่ในเกม อะไรก็ไม่รู้เกมอะไรเท่าไหร่ลงมา ตอนนี้เรากาไป ออกเรือกัน แล้วก็ต้องกดตรงนี้แล้วก็เลือก อันนี้เลย อันนี้ก็เป็นอย่างแรกที่เราได้มา กด กดอันนี้เหรอ ไม่ใช่ แล้วก็กดตรงนี้ ยังไม่กดคำว่าโกกันนะ แม่เจ้า แม่เจ้า โอ้ ตอนนี้ เราขึ้นแล้วเราก็ต้องกดที่คำว่าโก อ้าวใครกดอ่ะ โอ้ยอยากขึ้นภูเขาอ่ะ เราไปคนละอย่างแล้วกันคนละอย่าง <coughs> แล้วก็ไปกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้เราก็ลงไปแล้วนะครับ สวัสดีด้วย นะ เอ๊ะแม่เจ้า เราตายตั้งแต่นานนี้เลยเหรอ ไม่ อะ แอะ โอ้ yes ฉันได้เงินเยอะมาก เรามาสุ่มมันนี้กัน อ้าว สุ่มมันกันใหม่ กดเลยดึง Yes Yes เรามาสปาวเรือกัน อย่างที่สอง ใครมาทำอะไรตรงนี้ อย่างที่สองก็เป็นเรือนี้ กดเลย แล้วก็ไปด้านกัน ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ คนขับอยู่ตรงนั้น เออ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ go ไปกัน พระเจ้า ช่วย ฉันเหลือแค่ไม้ เล็กๆ ไม่ เออ <coughs> ตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิม เตียง เตียงทำไมถึงชนะโดยที่มันกากขนาดนั้นน่ะ ต่อไปก็เป็นรถนะครับ เอ๊ะ อย่าพึ่งนะทำไมไปเองอ่ะ ใครเป็นขัดขับรถอ่ะ ทำไม แล้วก็กดไปกันนะครับ วิววีลิตเตอร์เซตเดคิดบัต สวัสดีสองพันยี่สิบห้าด้วยนะ ใกล้จะถึงวันเกิดผมแล้ววันที่สิบเก้า มกราคม
ตามให้ด้วยกดไลค์ด้วย
กดไลค์ให้ด้วยนะครับให้ถึงแสนแสนเลยนะครับ ทุกคนก็ คอมเมนต์คำว่าสู้ๆด้วย คอมเมนต์อีโมจิหัวใจด้วย เอ๊ะ อ้าวทำไมตัวฉันยืดแบบนี้อ่ะ เอายืดเป็นสายไหมเลย ยืดเป็นอะไรอ่ะ yes yes
เลือก
ไข่ดังโป๊ะคืออะไรอ่ะ
เอาน้ำมันด้วยป่ะ เอาน้ำหมูไหมคะ
เอาน้ำด้วย
เฮ้ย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 
หมูไหมเอาไหม
อย่างที่สอง แล้วก็ต้องเอาเป็นบ้าน
โอ้ย
สปาถูกนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาแต่เนื้อใช่ไหม
สปาตรงนี้เลยนะครับปิ้ว แล้วเราก็เข้าไปข้างในกันนะ เดี๋ยวเพิ่งกดคำว่าไปนะครับ แล้วก็ขึ้นแล้วก็กดคำว่า go ไป โอ้ไม่มีที่บังคับ เรากลับไปกัน ไปแบบนี้กันแหละ ตรงนี้ก็เป็นทางสไลด์เหรอเนี่ย มาอย่างแรกก็เสียอะไรเลย ไม่นะเหลือแต่แผ่นแผ่นโฟม ไม่นะ ไม่นะ
เดี๋ยวอุ่นอะไรนะ
โอ้ย
แกงเขียวหวานฮะ
เหลือแต่แผ่น
เนี่ยมีผัดไอ้นั่นอยู่เนาะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้แล้วก็รอดไว้ รอด รอดบอกเลยก็ต้องรอด เอือ เออทำไมไม่รอดอ่ะ เราต้องรอด อย่างต่อไปแล้วก็ฆ่าไปเลยนะครับ เพราะมันเวลาใกล้กันหมดแล้ว โอ้ย ย่า
อ้าวข้าวใคร แม่ทำให้แล้วเนี่ย
พะโล้เหรอ ขอบคุณ แต่ปุณอัดคลิปอยู่ ตอนนี้เราก็กะเอา ไม่เอาพิซซ่า แล้วก็เอาภูเขาไฟ ตรงนี้เลย ไม่ได้ ตรงนี้แหละ เรายังก็ไม่กดโกนะ เราก็ต้องเข้าไปก่อน เดี๋ยว ไม่มีที่บังคับเลยอ่ะ แล้วก็กดไปกัน ตืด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  ตืดตืดตืด ไม่มีอะไรคุยแล้ว แอะ อยากได้ดาวอ่ะ เย็ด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  ได้ดาวเต็มเลย ดาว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  ดาวทอง ดาวทอง ภูเขาไฟโคตรแข็งแรงเลยอ่ะไปช้า เออ ไปชัก แม่จ้าช่วยภูเขาไฟมันไม่ปลอดภัยเลย เหลือแต่เก้าอี้มาให้นั่ง อย่างอื่นกลายเป็น แผ่นไปแล้วแผ่นก็เหลี่ยมๆ เหลือแต่เก้าอี้ ถึงสีฟ้าแล้วเหรอ อ้าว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  โอ้ย มันมี
มากินเนี่ย
เออแต่ว่ามันเป็นท้องทะเลอ่ะ ทำไมแมปมันทะลุแบบเนี้ย
น่ากลัวใหญ่สวย
แบบทำไมมันทะลุแบบเนี้ย เอื้อ
ให้ต้นคนเกิด
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ใหญ่
บ๊ายบาย
เออเกิดตั้งนานตัว
บาย